ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมตอนเช้าเช้า นี่แกะไม้แบบออกแล้ว เนียนเลยครับ ตรงดิ่งยักนิดนึงฝั่งนี้ ยกมาไว้นี่นะแคร่เนาะ เอาอะไรรองขาเนาะ
เดี๋ยวให้คนมา
ตาดูดิ ตาติดไหม
เดี๋ยวให้ยูทูบเบอร์มาก่อน
ฮะ
ให้ยูทูบเบอร์มาก่อน ให้ยูทูบเบอร์ใช้
<laughs> นี่เทเราก็ตีแบบรอเลยนะ ตีแบบจากนี่ครับ จากโน่นมานี่ เข้ามานี่อีก ประมาณนี้ครับ ไปนู่น วันนี้ก็จะตีแบบไว้เลยครับ ฝนมาแน่นอนครับ ไม่ต้องว่าฝนไม่ตกครับ ก็ได้แค่ตีแบบไล่ดิน ก็แค่นั้นนะครับ รอลมบ่ รอลมบ่
ปั่นลมก่อนพี่
<laughs> อ๋อ
แล้วรอลมเต็มก่อนพี่
รอลมเต็มด้วย
ไม่งั้นมันไม่ดับพี่
สมองไปหมดแล้ว
ใช่พี่ชูใช้งานผมหนักผมรั่ว
บ่
วันนี้ไม่ต้องใช้นะผมจะนั่งแบบ
<laughs> หัวเราะได้อร่อยมากเลย ตอนนี้ใส่ตัวนี้ โอ้กินน้ำชาแต่เช้าเลยครับ กาแฟครับกาแฟดัง
ไปผสมน้ำใส
เอานั่งอีก
โอ้พี่เราก็
ปวดเมื่อยไหม
ใช้ระบบประมวลผลแป๊บนึง
เมื่อคืนเมื่อยไหมโอ้พี่ล้าเลยอ่ะ
แล้วนานๆทีมาทำ
เอา
เอาไอ้แต้มไปรอด้วย
ไอ้นั่นมาแต่เช้าเลยเฮ้ย
ไอ้แต้มมาทีไรก็แกไปอยู่ทุกที แต่แกออกไปเมื่อกี้ วาสนาเจ้าบ่มีดอก
เราเย็นนี้เงินเดือนออกไหม
ฮะพี่ชู ไอ้แต่ไม่มีวาสนาเบิกได้เบิกตังค์หรอก
นั่น
มาปุ๊บแกออกปั๊บ
เดือนนี้จะได้ใช้ตังค์ไหม ไม่ตื่นทำไมอ่ะ วะ
ถอนถอน
นี่มาช่วยเทปูนพอดีเลยวันเนี้ย ต่อแต้มมาจากไหนแต่เช้าเลย ตัวนี้ก็แกะแบบออกหมดแล้วนะครับ ก็ smooth มากเลย
ดูความหนาพี่
ดูครับมันจะโค้งแววแววแวว เนี่ยคือการที่เรา เป๊กไม่ดีครับถ้าเป๊กดีมันจะไม่เคลื่อน เราต้องไปตัดต้นยูคามาเป๊กไม้ไผ่อะมันไม่อยู่หรอก
พี่เล็งไม้กระดานเลยสิ ต้น
เอาก็ดัดไม้กระดานเอาไง
smooth มากเลย
แข็งแล้ว
ไม้กระดานพี่
ดูเห็นไหม เสร็จปุ๊บนอนเลย เป็นไงล่ะ
นี่มันก็จะได้มันขึ้นมานอนมัน
กาแฟเข้มข้นนะ โอ้ยปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยพี่น้อง
ทำอีกวันหายเลย คนน่ะหายเลย
เรียบร้อยเลย
<laughs> กลับบ้าน
เดี๋ยวใครมาครับ นี่ มาแต่เช้าต้องโดนครับ
แต่ที่มันมาดู
คนมาแต่เช้าอย่างนี้น่าจะได้ช่วยเทปูน มาแต่เช้าอย่างนี้น่าจะได้ช่วยเท
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไหม
เนี่ย <laughs>
ทำอะไร
ตีแบบเอา ตีแบบ
ว่า ไง แค่ตีแดงนี่แบบตาตีแล้ว
หลับตาอีกแล้ว
สาธุโดนมือตัวเองซะ
<laughs> หลับตาตีก็โดนมือให้น้อง ยับ
ลงที่ตรงอีกแล้วครับ
ทุกวันเลย 2 วัน
วันนี้จานโอรอลุ้นจานโอจะมาไหมครับ จานโอ ต้องมานะครับ
ช่างเหลากำลังนั่งวางแผนกันอยู่ครับ
ถ้าไม่มานี่บรรลัยเลย
ไม่มา
ฮะ
ถ้าไม่มาบรรลัยเลย
ให้ไปชู ไม่มาอย่างนี้เลย
แต่โอ
เปลี่ยนสีแล้วมั้ง กาแฟอะไร
แบบนี้
เด็กนะ
ดูการสด
แรงว่าอะไร
กินเหล้าได้ยังตู่ฉีดวัคซีนมาเนี่ยกินได้แล้ว
โอ้เคยเหลือเลย จานกินตั้งฉีดปุ๊บจานกินเลยอ่ะ แม่งโคตรโหดเลย
อ๋อวันที่แกไปฉีดวันนั้นฉีดปุ๊บนี่ กดใส่ข้างรถเลย
เออ โอ้คุณนายลงจากรถแล้ว นี่ครับ ใครขับรถเสียเมื่อวานเอาไปซ่อมเลย
นายแม่เมียดี นาย
ที่นู่น มีแบบป้อน
เอาไปให้ พี่ลองอันนี้ดูแล้วมันดังจากไดชาร์จนั่นแหละ ดังวื้อ
รอบนี้ตีแบบทีเดียวเลยใช่ไหมตีฝั่งนั้นทีเดียวเลยหรือรถปูน
ตีทีเดียวเลยนี่ใหญ่เลย
อันนี้กี่เที่ยว
ต้องช่วยกันเอาเนี่ย
สาม ตรงเนี้ยสามเที่ยว
เอาไปร้านไหน
เราเอาไปเช็คให้พี่เลยเด้อ
ไอ้นนท์ไปก็ดูสนนท์
เดี๋ยวพี่ให้เงิน
เดี๋ยวเอาไปกับพี่แต้ม
เย้ไปไหน
ไม่ก็เอาไปเช็คเลยเนาะ
เช็ค
เดี๋ยวเอาไปเช็คคนเดียวก็ได้
อะไร
นู่นไดไม่รู้ไปไรรถ
กี่เดือน
มันหอนโอ้
เอาไปเช็คที่ไหน
เร่งไป เร่งไปมูนโอ้อย่างเงี้ยแหละดังอ้าอะไรว่าเอ้ารถกูเป็นไรอยู่ มันตั้ง200,000 กิโลแล้วเนาะมันก็ต้องไอ้นี่แหละ
แล้วเขาไม่รับประกันหรอ
ประกันเถอะ
ถอดไปบอกเลยไง
ไปทั้งคันเลย
ไปทั้งคัน ถ้าเราเอาไปซ่อมเองก็ต้องเสียตังค์
ช่างคิดว่ายังไงครับเนี่ย ไปตีแบบ ไปโมงแล้วไปทำงาน
ไหน ยังไม่ได้เป๊กเลย โอ้พญานาคไปตรงไหนอ๋อสังซี แต่มาจากไหน
ไม่ส่งเมียเมื่อกี้
วะ
มาจากสติ๊กเกอร์มานี่เลย
เออ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งอ่านว่าเวลาจะพูดอะไร
เดี๋ยวพูดมาเขาไม่ดูหรอกคลิปพี่อ่ะ
นี่ตามทุกช่อง
วันนี้น่าจะไม่ได้เทแล้ว ดู ฟ้าอากาศอ่ะ
ทำไมยี่หนึ่งกันโอ้ยกำลัง
โอ้โห
โอ้
สาดไหม
โคตรยับอ่ะ
อ๋ออันนี้เต้นคุม
โอ้แม่งโคตรทรมาน เราทำแบบให้เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เราค่อยเทก็ได้
ใครปาดให้แบบว่าสวยอ่ะ ใครปาดดิ ที่เราอ่ะ
ช่างชู
เราแล้วเนาะ
ช่างชูหจกชูลูกอีสาน เอาพี่โอ
ถ้าฝนไม่ตกอ่ะเนียนกว่านี้อีกแต่ไม่ อันนี้ทำด้วยตกด้วยเฮ้ยเดี๋ยวแม่ปะเนี่ย โอ้โห อะไรเขาเทไปนู่นอีก
โอ้
ช่างเราครับ โมดิฟาย
จริงๆ ทำแบบเนี้ย เย้
เฮ้ย
ถ้าเราทำรอยต่อเนี่ย จริงๆ เทปาดหมดแจนดิ
หรือเปร
ไม่นั่นแหละ ถ้าเราทำรอยต่อเนี่ย เราต้องมีอันนี้ ไม่งั้นหักหมดเลย เราต้องมี
เหล็ก ใส่เหล็กเสียบ
ไม่ เหล็กปอย มันจะ อันนี้จะเสียบยังไงผมถาม
อ๋อ
มาเจาะ
เจาะดิ
ตีใส่เอา
อู้หนอ
เนาะ เป็นสูตร
เป็นผม ผมใส่ไว้เลย
เป็นสูตร
ให้เดินเตะนี่ ขาตัวเอง
กินข้าวยัง
กินก็เห็นเลยเนาะ
กิน เพิ่งตื่น เออ พี่อย่าไม่ได้ใส่เกงในด้วย
โอ้
จริง
<laughs> จับฉีกเลย <laughs> โอ้ ติดเหลืองเปล่าวะเมื่อกี้ <laughs> มันไหลแล้ว ครับ สำหรับทริปนี้ก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ขอบคุณคนติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ